ของเนื้อของเราท่านใดยังไม่ได้ว่าไพ่ไหว้พระปิดทองพระขอพรหลวงพ่อปฏิหาร
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง YouTube
นะครับนะหลวงพ่อปฏิหาร
ขององค์ชายสเตชัน
นะครับนะ
นะครับ
และบูรพาจารย์ของวัดไผ่ของเนื้อของเราก็ตอนนี้ขอเชิญได้แล้ว
ก็พากันมาอยู่ที่วัด ไผ่คอกเนื้อนะครับ
เนี่ยตอนนี้เงียบเสียงแล้วโดยเฉพาะร้านค้าร้านขาย
แถวบางเลนนะครับวันนี้
ช่วงที่หน่วยจ่ายภาพยนตร์เปิดเสียงมีคณะนักเรียนไม่ทราบว่ามาจากไหน
ก็พามาดูภาพยนตร์ทั้งหมด 4 จอ นะครับวันนี้พามาดูภาพยนตร์กัน
ไปตักไข่ปลาได้ข้าวสารไปกระสอบหนึ่ง 50 โลไปกันแอ่นเลย
4 จอ 4 ทีมงานระบบเสียง 4 ค่ายด้วยกันนะสำหรับวันนี้ที่
ช่วยกันหามขึ้นรถไปแล้วรางวัลใหญ่ออกไปแล้วเยอะแยะเลย
วัดไผ่ คอกเนื้อนะฮะบางเลนนะครับ
นะครับนะมากมายแต่ก็ยังมีอีกเยอะนะครับ
บางเลนนครปฐม
ธูปเทียนทองดอกไม้ของทางวัดนะจัดเอาไว้ตรงนี้อย่างสวยงามนะครับนะเจ้าหน้าที่เราดูแลให้ตรงนี้ทำบุญตามกำลังศรัทธาราคาบุญอยู่ที่ใจไม่มีใครกำหนดสนนราคาบุญนะครับของเราได้นอกจากตัวของเราเองนะครับนะ
เดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะฮะ
เดี๋ยวทำบุญไหว้พระปิดทองขอพรขอพึ่งซึ่งบุญบารมีของหลวงพ่อปฏิหารก่อน
ครับจอแรกนะครับจอแรกก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ
นะครับนะขอหลวงพ่อปฏิหารก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำบุญติดพุ่มพระป่า12 ราศีประจำปีเกิดของเรา
เจ้าพ่อแห่งวงการหนัง กลางแปลงนะครับชาญชัยเวอร์เทสนะครับ เป็นจอแรกนะนำทีมโดยผู้ใหญ่เปีย
ใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับสร้างบ้านหลังสุดท้าย นะสร้างบ้านหลังสุดท้ายนะครับนะให้กับศพที่ไร้ญาติ
นะสำหรับจอแรกนะครับ ชาญชัยเวอร์เทสนะ
นะครับนะคือการทำบุญลงศพ
วันนี้ก็ลงกันจอละ 16 ดอกนะ
นะคนจีนนี่ที่เขาร่ำรวยกันเนี่ยเขาชอบทำบุญสร้างโลงศพ
จอละ 16 ดอก คอน1 โหลนะ
นะถ้าจะ นะคนไร้ญาตินี่เขาจะร่ำจะรวยกัน
สำหรับจอแรกก็เป็นของชาญชัยภาพยนตร์
นะครับดวงไม่ดีราศีไม่ผ่องใสครับนะ ยังไม่ได้ทำบุญประจำปีเกิดของตัวเราเนาะปีนี้ใครเกิดปีละกาเขาบอกว่าชง 100% นะ นี่ครับติดป้ายเอาไว้
ของชาญชัยเวอร์เทจก็ เป็นแท่นของเวอร์เทจนะครับ
เดี๋ยว ขอเสียงทาง
8,000 นะครับ
มอนิเตอร์อีกหน่อยดีเดี๋ยวอาจารย์จะลงซะก่อน
ส่วน horn ก็เป็นของเน็กซอน แล้วก็ลำโพงเบสก็เป็นของเน็กซอนเช่นกัน
ถ้าไม่งั้นก็เบาฮอนทางนี้ลงนิด็นึง
นะครับ ก มาดูจอที่2ครับจอที่2จอที่2ก็จะเป็นของ ธนวัฒน์นะครับ ธนวัฒน์ระบบเสียงก็เป็นของชาตรี ชาตรีซาว
เอาก็
ครับ
เครื่องขยายเครื่องเดียวกันนี่แหละ
ก็ลง 16ดอกเหมือนกันครับ
ชุดเดียวกันนี่แหละนะ เดี๋ยว ถวายสังฆทานด้วยบอกบุญด้วยนะครับก็ขอเชิญนะครับนะบรรดาพี่น้องสาธุชนทุกคนทุกท่านเอาใครจะแลกเหรียญนะครับแลกเหรียญใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับนะมีเหรียญให้แลกนะครับใส่บาตรพระประจำวันเกิดตามกำลังวันมาแลกได้ที่คณะกรรมการเนี่ยนั่งรออยู่ตรงนี้นะ
จะพาไปดูใกล้ๆครับว่าเป็นลำโพงเบสของ ใช้เป็นลำโพงเบสของอะไร นะครับ ของธนวัฒน์ ก็จะใช้เป็นของตุ่มตามนะครับ
มีให้แลกเหรียญใส่
ตุ่มตาม ลำโพงเบส
บาตรพระประจำวันเกิดหรือคุณหนูคุณน้องนะครับนะมีสตางค์มาน้อยยังทำงานหาเงินใช้เองไม่ได้ต้องอาศัยซึ่งบุญบารมีของคุณพ่อคุณแม่
ระบบเสียงชาตรีซาวนะครับ
นะมี5 บาท
จอ
10 บาทจะแลกเป็นเหรียญ
ธนวัฒน์
นะไปใส่ ในบาตรติดพุ่มพระป่า12ราศีประจำปีเกิด
ก็มาดูจอต่อไปครับ
นะก็ติดกันได้นะใส่กันได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์พันได้หมดได้กำหนดนะขอทำบุญนะครับให้ท่านได้
จอต่อไปก็เป็นสีทองนะครับ สีทองอินเตอร์
เติมเสริมบุญด้วยตัวของตัวของท่านเองกัน
นะครับ ก็ horn ก็เป็นของ Standard นะครับ
นะครับนะ ขอบคุณร้านคุณตื้อไก่เขย่านะ
แล้วก็ลำโพงเบสก็ เป็นของ Standard เช่นกัน
เอาคงจะรำคาญโฆษกตั้งแต่บ่ายเลยเอาไก่เขย่ามาให้หมดไปแล้ว
นะ เดี๋ยวไปดูระบบเสียง
ร้านไหนจะเกทับมาก็ได้นะ อะไรล่ะ ทางไหนล่ะเอาสงสัยจะทางนู้น <laughs> เอาใจไปหมดนะอาเชิญนะครับนะพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้ว
อันนี้คือระบบเสียงของ
นะครับพี่น้องคณะผู้แสวงบุญ
สีทองอินเตอร์นะก็ใช้ปีของ MC
อาจจะมี มาปิดทองขอพรเพ่งซึ่งบุญบารมีนะครับของหลวงพ่อปฏิหารและบุรพาจารย์ของวัดไผ่คอกเนื้อของเราก็ตอนนี้ว่างแล้วนะครับนะเข้ามากันได้แล้วนะ
นะครับ
ร้านค้าร้านขายก็มากันก่อนเสร็จแล้วใครจะไปลุ้นโชคลุ้นรางวัลก็ได้เนาะตักไข่ปลาพาโชคนะครับนะลุ้นโชคลุ้นรางวัลอยู่ทางนู้นนะโอ้ยเป็นมุงกันแน่นเลยเนี่ยที่ตักไข่ปลาพาโชคในมุงกันแน่นเลย เนี่ย
สีทองอินเตอร์ครับวันนี้ก็ลง16ดอกเหมือนกัน horn 1โหล นะครับแล้วก็มาดูจอต่อไปครับจอต่อไป นะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับของทางวัดนะครับนะทำบุญตามกำลังศรัทธาหยอดลงในตู้ถ้ามีแบงค์ใหญ่จะแลกแบงค์ย่อย
จอต่อไปนี่ก็เป็นใครซะไม่ได้นะครับคือวันเพ็ญนะฮะ
เอาแบงค์ร้อยมาแลกแบงค์ 20เอาแบงค์20มาแลกเหรียญ
วันเพ็ญ ตอนนี้กำลังมาแรงครับวันเพ็ญเฮอริเทจนะครับ
นะครับ
ก็ใช้ลำโพงเบสของ
แลกเหรียญ ที่คณะกรรมการได้นะครับมีให้แลก
สแตนดาร์ดนะครับ แล้วก็ horn ก็เป็นของสแตนดาร์ด
นะฮะ
สแตนดาร์ดทั้งชุดนะครับนะฮะ
แต่ถ้าจะเอาเหรียญมาแลกแบงค์ไม่มีนะมีแต่แบงค์แลกเหรียญได้
แล้วก็มาดูระบบเสียงกันบ้างนะฮะระบบเสียง
นะครับเดี๋ยวใครจะมา เปลี่ยนวัตถุมงคลนะครับของทางวัดเนี่ยมีอยู่หลายอย่างหลายองค์
ระบบเสียงก็แรงไม่เคยตกนะครับ Heritage นะครับวันนี้
หลายรุ่นหลายแบบ นะชื่นชอบยังไงก็มาดูกันนะครับเนี่ย
ก็ลงด้วยกัน ตัว 8,500 ครับตัว 8,500
คณะหน่วยฉายภาพยนตร์ถ้าใคร
ของ Heritage
นะเจ้าหน้าที่คนไวหรือจะเจ้าของหน่วยฉายภาพยนตร์ทั้ง4 หน่วยนะครับหิวข้าวก็ทางด้านลงครัวเลยครับ
ก็เป็นของ Heritage ทั้งชุดนะครับ นะของวันเพ็ญ
นะ ทำไมทานในโรงครัวจะอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายก็ได้
ตอนนี้ก็กำลัง
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวแม่ค้าจะคอมเมนโฆษกเรียกคนไปกินข้าวในโรงครัวแล้วใครจะมา
มาแรงเลยทีเดียว นะฮะ
ทำไมมาบีบจะเอาอะไรเนี่ย
ก็เร็วๆนี้ได้ข่าวว่าเมษานี้ก็ จะหันชนกับสออินเตอร์นะครับ
ไม่ค่อย มีเวลารับงานนะ จะมี25นั่นแหละที่ดอก
เมษานี้ชนกับสออินเตอร์แน่นอนนะ
ครับแน่นอนครับผม
รถก็จอดด้านในเลยครับสถานที่การจอดรถ
เดี๋ยวจะบอกกล่าว
อาจจะชน 2คืนเลยวันที่ 16 17
นะครับภายในสนามด้านใน
อ๋อ 2 คืนเลยเนาะ
เมษายน
เลือกจอดกันได้นะก็ให้เป็นระเบียบ็เรียบร้อยนิดนึง
ยังไงก มาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับวันเพ็ญเฮอริเทจด้วยนะครับนะฮะ
นะครับ พอดีถ้าข้างในจะออกข้างนอกจะเข้าเนี่ยนะฮะ
ชนเท่าไหร่ครับพี่
ครับเกิดปีไหนอธิษฐานบุญ
ชนเท่าไหร่ครับ
คนละ 32 ใบ
ปีนั้นนะครับติดพุ่มพระป่า12 ราศีปีเกิด
จอทีมงานจอละ 32ใบนะครับนะฮะ
อ่านข้อความด้านล่างนะใต้ภาพดูด้วยนะครับนะ
วันหลังปลาหมอนะครับ 16 17นะครับเมษานะเจอกันครับ
จะได้ทราบว่า นะครับมิ่งขวัญของเราอยู่ที่ไหนมีเทวดาปะอย่างไรเนี่ยเป็นเทวดาที่คุ้มครองเรานะครับนะอ่านดูใต้ภาพนะฮะใต้ภาพอ่านดูด้วยนะฮะเราจะได้เข้าใจ เนี่ยเทวดาที่นำพาเราลงมาสู่ยังโลกมนุษย์
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับนะฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์
นะครับและคอยปกป้องและคุ้มครองเรา
กด Subscribe ให้องค์ชายสเตชันด้วยนะครับนะฮะ
นะ วันเกิดนี่เราทำกันทุกปีทุกปีจนจะลืมปีเกิดกันหมด
เราจะพากันฟังเสียง sound กันทุกๆจอเลยวันนี้
ลืมเทวดาที่พาปกปักรักษาเราทุกวันนี่แหละ
นะฮะ 4จอด้วยกัน นะ 4ทีมงาน 4ระบบเสียงนะครับ
นะเนี่ยเทวดาที่ปกปักรักษาเราทุกวันนี่แหละ
นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
นะ ครับทำบุญ